มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งัดหลักฐานพิมซอนญ่ากระทบไหล่แบรด พิตต์สมัยตามจีบใหม่ๆ ตำนานความสวยสร้างเรื่องจริงๆสำหรับพิมซอนญ่านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยเล่าไว้ในรายการ Club Friday Show ว่าสมัยสาวๆ เธอมีพระเอกซุปตาแบรด พิตต์มาตามจีบ พิมซอนญ่าเล่าว่าเขามาจีบค่ะหลายรอบมาก ตอนนั้นพิมมีแฟนแล้วและพิมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใส่หมวกแก๊ปแล้วเราก็เต้นเต้นอยู่ อยู่ๆก็มีผู้ชายก้มเข้ามาใต้หมวกแล้วบอกว่าขอเต้นกับเราได้ไหม แล้วเราก็สตันแป๊บนึงแบรด พิตต์นี่ เราก็บอกเขาว่าเราต้องไปขอแฟนเราก่อนนะ แล้วก็พาเขาไปหาแฟนเราค่ะ วันนั้นเขาบอกว่าเขาขอบคุณมาก แล้วเราเองก็แลกเบอร์กัน แล้วก็เคยไปทานข้าวด้วยกันด้วยค่ะ เรื่องราวดังกล่าวนะคะ พูดไปอาจไม่มีใครเชื่อ แต่ว่าล่าสุดนะคะ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพยืนยันว่าพิมซอนญ่าและก็แบรด พิตต์สมัยหนุ่มสาว ทั้งคู่ได้มีโอกาสกระทบไหล่ร่วมเฟรมกันด้วยจริงๆค่ะ ใดๆต้องขอชื่นชมเลยว่าทั้งคู่หน้าตาดีมากๆ และต้องยอมรับว่าหลายสิบปีก่อนยุคนั้นพิมซอนญ่าเธอคือที่สุดของวงการบันเทิงแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ